แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
มาบอกทำไมเราไม่สนใจหรอก
เฮ้ย เห็นแก่ตัวชัดๆไม่รักบ้านเมืองเหรอ
พวกคุณรักชาติก็รักไปสิ แต่พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า 10 ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร 024415056 024415057 0863419611 0863419613
ครับมาสู่ช่วงสีสันประกันภัยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปชมภาพกิจกรรมนะครับของบริษัทประกันนะครับ จะเป็นบริษัทไหนก็ลองไปติดตามชมกันเลยครับ
อาริอันอยุธยาต่อยอดความสำเร็จแคมเปญระดับโลก My Finex Coach ที่มุ่งสอนเยาวชนเกี่ยวกับธุรกิจและให้ความรู้ด้านการเงิน ล่าสุดจับมือพันธมิตรยักษ์ใหญ่จัดกิจกรรม Money Week โดยอาริอันอยุธยา เปิดเมืองจำลองแห่งการเรียนรู้ด้านการเงินสำหรับเยาวชน อายุ 11-13 ปี ณ จัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช จามจุรีสแควร์ชั้น 4 ในวันที่ 20-22 พฤษภาคม เปิดประสบการณ์ใหม่เรียนรู้การสร้างรายได้การออมเงิน การลงทุนผ่านสถานการณ์จำลองติวเข้มความรู้ด้านวิชาชีพ พร้อมสนุกสนานกับสาระบันเทิงจากบูธต่างๆตลอด 3 วันเต็ม
ต้องบอกว่าภาพรวมของการจัดงาน Money Week by Allianz อยุธยาในวันนี้ ถือว่าเป็นไปได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ เรามีpartner นะคะเข้ามาช่วยจัดโครงการนี้ให้เป็นจริงขึ้นมาได้ ในการที่จะทำให้น้อง ๆ นั้นเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของการออม แล้วก็การใช้เงินผ่านประสบการณ์นะคะ เรามีหลายบูธมากนะคะ เรามีบูธของ Allianz อยุธยาที่สอนให้น้อง ๆ รู้ว่าประกันชีวิตคืออะไรนะคะ มีบูธของกรุงศรี Asset Management นะคะที่จะสอนให้น้อง ๆ รู้ว่าการลงทุนและการออมเป็นอย่างไร มีบูธจากปัญญาภิวัฒน์นะคะ มาสอนในเรื่องของการทำอาหารนะคะ แล้วก็บูธของอพวชเองที่สอนในเรื่องของกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็บูธของเนชั่นค่ะ ที่มาสอนน้องๆในเรื่องของการเป็นนักข่าวนะคะ ก็หวังว่าการที่น้องๆได้เรียนรู้การทำงานผ่านกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยแล้วก็เวลาที่เขาทำงานเขาก็จะได้เงินด้วยนะคะ เท่ากับว่าทำงานได้เงินก็เหมือนกับการหาเงินนะคะ ในขณะเดียวกันในพื้นที่ตรงนี้ก็ยังมีบูธที่จะสามารถให้น้องๆใช้เงิน ก็คือว่ามีซีมาร์ทนะคะที่สามารถไปช้อปปิ้งได้นะคะ มีกิจกรรมเรื่องของการเต้นนะคะ ที่ไปเรียนรู้ก็จะต้องจ่ายตังค์นะคะ ถ้าเราอยากเรียนอะไรนะคะ ก็เป็น Dance Academy นะคะ แล้วก็ยังมี My Finance Coach ค่ะ ที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าการออมนั้น แล้วก็การเรียนรู้การใช้เงินเป็นอย่างไรค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ นะคะ อาเลียนอยุธยาให้ความสำคัญกับการออมของเด็ก ๆ นะคะ เราเริ่มมาจาก My Finance Coach หรือว่าหลักสูตรที่เราสอนน้อง ๆ ให้รู้ว่าการใช้เงินไปกับสิ่งจำเป็น และสิ่งที่เราต้องการนั้นแตกต่างกันอย่างไร และเขาควรจะใช้อย่างไรบ้าง เราทำกิจกรรมนี้มา 2 ปีนะคะ ผ่านอาสาสมัครซึ่งเป็นพนักงานของอาเลียนอยุธยาเองนะคะ ไปสอนน้องๆ ก็คือเด็กประถมปีที่ 5 นะคะ โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีโอกาสน้อยกว่าเด็กคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ต่อยอดจากตรงนั้นนะคะ เราก็จัดงานกิจกรรมที่เกี่ยวกับ Money Week ขึ้นมานะคะ โดยพาน้องๆที่ผ่านโครงการ My Finance Coach เข้ามาเล่นกิจกรรมเหล่านี้นะคะ เวลาที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีการ brief ให้ฟังนะคะเขาจะได้พาสปอร์ตว่าเขาไปทำงานอะไรได้เงินเท่าไหร่ เก็บออมอย่างไรได้เหรียญเท่าไหร่นะคะ แล้วตอนจบออกไปแล้วเนี่ยจะมีการประเมินด้วยว่าน้องแต่ละคนนั้นเนี่ยใช้ตังค์แล้วก็เก็บออมกันอย่างไร ต้องบอกว่าในเรื่องของการออมสำหรับเด็กๆ แล้วเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเราเห็นจะเป็นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์การใช้เงินซะมากกว่านะคะ ดังนั้นการให้เด็กรู้ว่าการออมนั้นสำคัญเป็นสิ่งจำเป็น ส่วนเรื่องของ ประกันชีวิตสำหรับอาเลียนส์อยุธยาตอนนี้ก็ไปได้ดีค่ะณตอนนี้เนี่ยดีทั้งยอดขายแล้วก็กำไรค่ะ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า ยังไม่ได้มีอะไรเยอะมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ยอดโดยรวมของเราทั้งยอดขายแล้วก็กำไรนั้นยังเป็นไปได้ดีอยู่ค่ะ
บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน ร่วมกับกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข จัดงานแถลงข่าวเดินวิ่งเพื่อสุขภาพการกุศล กรุงเทพประกันชีวิตมินิมาราธอนครั้งที่ 1 เพื่อร่วมเฉลิมฉลองกรุงเทพประกันชีวิตครบรอบ 64 ปี และตอกย้ำเจตนารมณ์ให้คนไทยมีความสุขจากการมีสุขภาพที่ดี รายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่าย จะนำไปขยายโครงการน้ำดื่มสะอาดเพื่อน้อง จัดหาเครื่องกรองและถังเก็บน้ำหรือเครื่องปั๊มน้ำ บริจาคให้โรงเรียนที่ห่างไกล
เราชาวกรุงเทพประกันชีวิตก็รู้สึกยินดีมากนะครับที่ มีโอกาสที่จะจัดงานเดินวิ่งการกุศล กรุงเทพประกันชีวิตเป็นครั้งแรกในปีนี้ บริษัทเรามีภารกิจหลักนะครับในการสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับประชาชนทุกกลุ่ม เราเชื่อว่าการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะการมีหลักประกันนั้น จะช่วยให้ ชีวิตมีความสุขมากกว่า พร้อมที่จะรับมือกับความไม่แน่นอนและความผันแปรต่างๆในชีวิต สำหรับการที่จะจัดงานเดินวิ่งการกุศลในครั้งนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายในเรื่องสังคมและสิ่งแวดล้อมของบริษัท ซึ่งจะแบ่งเป็น 6 เรื่องหลักๆนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของการ ถ่ายทอดความรู้เรื่องการวางแผนการเงินเบื้องต้นครอบครัวนะครับสู่สาธารณชน นะครับ เรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องที่ บริษัทให้การสนับสนุนการศึกษาและก็การเรียนรู้ นะครับ แล้วก็เรื่องที่3ที่จะเกี่ยวกับเรื่องงานเดินวิ่งนี้ก็คือการสนับสนุนให้สังคมไทยเรามีสุขภาพที่ดีนะครับ ส่วนเรื่องที่4ซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับงานนี้อีกด้วยนะครับ ก็คือในการดูแลสุขภาพของสมาชิกในสังคมเราที่สูงอายุนะครับ แล้วก็ข้อ 5 ของนโยบายของเราก็คือในการดูแลสิ่งแวดล้อม แล้วก็ข้อ 6 ก็คือในเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็รักษาศิลปวัฒนธรรมของประเทศครับ ก็การที่ จะมีการจัดงานนี้เราก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมให้สังคมไทยเราให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญจะช่วยให้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีความสุขที่มากกว่า ในปีนี้ก็เป็นปีที่บริษัทมีอายุครบ 64 ปีนะครับ มีอายุครบ 64 ปีในวันที่ 1 มิถุนายนนี้เลย แล้วก็ มีความยินดีที่สามารถจะจัดงานเดินวิ่งการกุศล ในวันเดียวกันเลยในวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับ ครับในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับ เราก็มีการทำโครงการเราเรียกว่าน้ำสะอาดเพื่อน้องนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเรา ให้การสนับสนุนในเรื่องอุปกรณ์ เครื่องกรองน้ำเครื่องเก็บน้ำนะครับ หรือว่าปั๊มน้ำนะครับสำหรับโรงเรียนที่ห่างไกลครับ แล้วก็ในปีนี้นะครับเราก็มีความยินดีนะครับที่ว่าจะ นำรายได้ จากการวิ่งจากงานเดินวิ่งครั้งนี้นะครับ โดยไม่หักค่าใช้จ่ายเพื่อไปต่อยอดทำให้เราสามารถขยายผลของโครงการนี้ได้ยิ่งขึ้นครับ
คุณโชนโสพลพนิษฐ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชนกล่าวว่าโครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพการกุศลกรุงเทพประกันชีวิตมินิมาราธอนครั้งที่1เป็นโครงการหนึ่งที่ส่งเสริมพันธกิจหลักของบริษัทที่มีเจตนารมณ์มุ่งมั่นให้คนไทยมีชีวิตที่มีความสุขโดยส่งเสริมการสร้างความมั่นคงทางการเงินเชิญชวนให้ประชาชนสนใจการวางแผนทางการเงินตระหนักในคุณค่าของชีวิตที่เพิ่มขึ้นตามเวลาและความรับผิดชอบและเสริมสร้างการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกิจกรรมเพื่อสังคมหลากหลายมิติของชีวิตเช่น กิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมกิจกรรมสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยในภาคต่างๆ กิจกรรมการศึกษาการดูแลผู้สูงอายุและที่สำคัญที่สุดคือกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพโดยโครงการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพการกุศลกรุงเทพประกันชีวิตมินิมาราธอนครั้งที่1จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายน 2557 ที่ลานหน้าอาคารชายชลสวนหลวงร.9 กรุงเทพมหานครโดยจะแบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 ประเภทคือวิ่งมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร ประเภทชายและหญิงอายุไม่เกิน 20 ปี 21-35 ปี 36-50 ปี และ 51 ปีขึ้นไป วิ่งเพื่อสุขภาพ 5 กิโลเมตร และเดินเพื่อสุขภาพ 2.5 กิโลเมตร โดยกิจกรรมทั้งหมดจะเริ่มปล่อยตัวตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการประกันวันนี้นะครับซึ่งผมและก็คุณอนุสรณ์ชิมเพชรผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ก็จะพยายามสรรหาข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ทันเหตุทันเหตุการณ์นะครับมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำอย่างนี้นะครับทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ก็คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมและก็คุณอนุสรณ์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ